ประเทศ อยู่ๆสมเด็จโตมาปรากฏให้เห็นเลย แล้วท่านก็กระซิบว่าช่วยทำ โดยเฉพาะเนี่ยในพิธีหล่อเนี่ยพระลูกศิษย์องค์หนึ่งเพิ่งบวชใหม่เหมือนพระองค์เมื่อกี้ อยู่ๆเนี่ย ยานพระหลวงทวดมาประทับ แล้วก็ขอกินหมากมันโต๊ะบวงสรวงเนี่ย เคี้ยวอยู่ปั๊บเดียวเนี่ยคายออกมาเป็นพระทวดรุ่นนี้เลย บอกให้ทำพิมพ์แจกภาคใต้โดยตรงเลย แล้วก็สั่งให้เก็บมวลสาร ที่ศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งจนเกิดปาฏิหาริย์อัศจรรย์ขึ้นมาหลายครั้งโยมก็ดูว่า ดูความแรงนั่นเนี่ย
ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เลยนะครับ
นะนี่คือน้ำกรดของแท้ ทีนี้ถ้าเรามีพระอยู่กับมือเนี่ยจะไม่เป็นไรเลย ฮะ จะเย็นสนิทเลยไม่ร้อนใครจะมือเปล่าบ้างไหมทดลอง นี่เราต้องเช็ด หากระดาษมาเช็ด
เอากระดาษให้ท่านหน่อย
กระดาษมาเอาหยิบกระดาษมาอย่าอย่าปล่อยผ้านะใครลองแล้วลองมันจะไหม้ทันทีเลยนะ
นี่ครับนี่ครับ
นี่เดี๋ยวมันจะกัดอย่ากัดกระดาษด้วยนะ
เดี๋ยวกระดาษจะไหม้
เราจะไหม้ด้วยเนี่ย ใครลองเสร็จแล้วจะไม่ไหม้ไม่ไหม้นะเดี๋ยว ท่านไปทับทดลองดูไหม อ่ากำผ้าไว้แล้วว่าตามพุทธังรัตนานัง
พี่ว่าตามดังๆครับพี่ครับ
ธัมมังธัมมังรัตนานัง สังฆังรัตนานัง พุทธังวัตเมธัมมังสิเมสังฆังสิเมพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาอยู่ยงคงรอดอยู่ยอดปลอดภัยเตรียมกระดาษไว้เออไว้เช็ด นิ้วมาหนึ่งนิ้ว อย่าอย่าอย่าสั่นนะ มันจะร้อนนิดนึงเอาเช็ดเช็ด
น่า น่าจะมี
เช็ดเลย
ไม่ไม่ต้องใช้เครื่องเสียงนะ
เช็ดให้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 สนิท จะไม่พอง ถ้าเราไม่มีผ้าจะพองทันทีเลยมือจะไหม้อย่างนี้เลยโยม นะแค่แค่สามหยดเนี่ยอ่า จะไม่จะไม่พองนะแต่ถ้าถ้าไม่มีผ้าจะพองทันทีเลยมือจะไหม้พองเลยเนี่ย
เงียบแต่มีพลัง
นะ ให้เลย ที่ลองแล้วขังไง อ่าใครยังไม่ได้มีไหมเนี่ย
อย่างไรเลยไม่ไม่เป็นไร
ให้แล้วก็ไม่ต้องเอาอีกนะ
เพราะว่าเรายังไม่ได้เงินยังไม่ได้อะไรเลย
มีน้อยมีน้อย
รุ่นเดียวกันเลยใครยังไม่ได้มี
ถ้ายันมา
ใครใครใครอะไรไม่ต้องนะ